คุณอยากรู้หรือไม่ว่าคุณมีเวลาเหลืออยู่จริงๆมากแค่ไหนเมื่ออายุเกิน 70 ปีทุกๆ ปีจะรู้สึกมีค่ามากขึ้น และความจริงคือร่างกายของคุณเริ่มส่งสัญญาณเกี่ยวกับระยะเวลาที่คุณอาจมีชีวิตอยู่บางคนในวัย 70 ปียังรู้สึกแข็งแรงคมชัด และเต็มไปด้วยพลังชีวิตในขณะที่บางคนเริ่มช้าลงเผชิญกับปัญหาสุขภาพ และความเหนื่อยล้าความแตกต่างมักพบได้ ในสัญญาณสำคัญเพียงไม่กี่อย่าง ซึ่งเป็นตัวบ่งชี้ที่ละเอียดอ่อน แต่ทรงพลังที่สามารถให้ภาพรวมของอนาคตของคุณในวิดีโอนี้ เราจะพูดถึง 7 สัญญาณ ที่สามารถบ่งบอกได้ว่าคุณอาจมีชีวิตอยู่นานแค่ไหนหลังจากอายุ 70 ปีสิ่งเหล่านี้ ไม่ใช่การคาดเดา หรือตำนานแต่มาจากรูปแบบที่แท้จริงที่นักวิจัย และแพทย์สังเกตเห็นในผู้ที่มีชีวิตยืนยาว และมีสุขภาพดีเมื่อจบวิดีโอนี้คุณจะรู้ว่าต้องมองหาอะไรในร่างกาย และวิถีชีวิตของคุณ และที่สำคัญกว่านั้นคือสิ่งที่คุณสามารถทำได้เพื่อเพิ่มโอกาสในการมีชีวิตยืนยาว และมีสุขภาพที่ดีขึ้นอย่าพลาดจนถึงตอนจบ เพราะคุณอาจมองข้ามสิ่งเล็กๆ ที่อาจส่งผลกระทบอย่างมากต่ออนาคตของคุณเมื่อคุณรู้จักสัญญาณเหล่านี้ คุณจะเข้าใจอย่างชัดเจนว่าคุณอยู่ในจุดไหน และต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างเพื่อยืดอายุของคุณเริ่มกันเลย สัญญาณที่ 1 ความเร็วในการเดิน หนึ่งในตัวบ่งชี้ที่แข็งแกร่งที่สุดว่าคุณจะมีชีวิตอยู่นานแค่ไหนหลังจากอายุ 70 ปีไม่ได้ซ่อนอยู่ใน DNA หรือประวัติทางการแพทย์ หรือแม้แต่ในอาหารของคุณ แต่มันง่ายกว่านั้นมากนั่นคือความเร็วในการเดินการศึกษาพบว่าผู้ที่รักษาความเร็วในการเดินที่มั่นคง และรวดเร็วในวัย 70 ปีขึ้นไปมักจะมีชีวิตยืนยาวกว่าผู้ที่เดินช้าลงอย่างเห็นได้ชัดนั่น เพราะความเร็วในการเดินมีความเชื่อมโยง โดยตรงกับสุขภาพ โดยรวมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ การทำงานของหัวใจ และหลอดเลือด และแม้แต่สุขภาพสมองลองนึกถึงสองคนสมชายและวิชัยอายุ 75 ปีทั้งคู่สมชายเดินทุกเช้ารักษาความเร็วที่มั่นคง และไม่รู้สึกเหนื่อยเมื่อข้ามถนน หรือขึ้นบันไดการเคลื่อนไหวของเขาคล่องแคล่วสมดุล และมั่นใจส่วนวิชัย เคยเป็นคนที่กระฉับกระเฉง แต่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเขาเริ่มเดินช้าลงอย่างมากเขามีปัญหาในการตามคนอื่นต้องหยุดพักบ่อยๆ และบางครั้งรู้สึกไม่มั่นคงการเดินที่ช้า และไม่มั่นคงของเขาไม่ใช่แค่เรื่องของอายุ แต่อาจเป็นสัญญาณเตือนว่าสุขภาพของเขากำลังถดถอยการเดินช้า และไม่มั่นคงอาจบ่งบอกถึงปัญหาที่ซ่อนอยู่เช่นกล้ามเนื้ออ่อนแอการไหลเวียนของเลือดไม่ดี หรือแม้แต่การเสื่อมของระบบประสาทในระยะเริ่มต้นขาของคุณคือรากฐาน และเมื่อมันเริ่มอ่อนแอลงความยืดหยุ่น โดยรวมของร่างกายก็เช่นกันข่าวดีคือคุณสามารถปรับปรุงความเร็วในการเดินได้ยิ่งคุณเดินมากเท่าไหร่คุณยิ่งแข็งแรงขึ้นเท่านั้นหากคุณสังเกตว่าตัวเองเริ่มเดินช้าลงอย่ามองข้ามเริ่มพยายามเล็กๆน้อยๆ เพื่อสร้างความแข็งแรงเช่นเดินมากขึ้นใช้ตุ้มน้ำหนักเบาๆหรือทำแบบฝึกหัดขาง่ายๆ เพราะสุดท้ายแล้วความเร็วที่คุณเคลื่อนไหวในชีวิตสามารถบอกอะไรได้มากเกี่ยวกับระยะเวลาที่คุณจะยังคงเคลื่อนไหวได้ ดังนั้นจงใส่ใจกับจังหวะของคุณมันอาจเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในการตรวจสอบความยืนยาวของคุณ สัญญาณที่ 2 ความแข็งแรงของการจับ เชื่อหรือไม่ความแข็งแรงของการจับมืออาจเผยให้เห็นอนาคตของคุณมากกว่าที่คุณคิดการวิจัยพบว่าความแข็งแรงของการจับเป็นหนึ่งในตัวบ่งชี้ ที่ชัดเจนที่สุดของความมีชีวิตชีวา โดยรวมในผู้สูงอายุการจับที่มั่นคง และแข็งแรงบ่งบอกถึงกล้ามเนื้อที่แข็งแรงการไหลเวียนที่ดี และระบบประสาทที่ทำงานได้ดีในทางกลับกันการจับที่อ่อนลงหรือลดลงอาจเป็นสัญญาณเตือนล่วงหน้าของการสูญเสียกล้ามเนื้อความเปราะบาง และความเสี่ยงที่สูงขึ้นต่อภาวะแทรกซ้อนทางสุขภาพลองนึกถึงสุรชัยอายุ 78 ปีผู้ที่ภาคภูมิใจในความแข็งแรงของการจับมือ เขายังคงกระฉับกระเฉงออกกำลังกายด้วยน้ำหนักเบา และไม่เคยมีปัญหาในการเปิดฝาขวดหรือถือถุงของชำส่วนสมศักดิ์อายุ 78 ปี เช่นกันเริ่มสังเกตว่างานง่ายๆ เช่นการบิดฝาขวด หรือถือถุงหนักๆเริ่มยากขึ้นกว่าเดิมเขาคิดว่า เป็นเพียงเรื่องของอายุ แต่สิ่งที่เขาไม่รู้คือความแข็งแรงของการจับที่ลดลงกำลังบ่งบอกถึงการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อ ซึ่งอาจทำให้เขาเสี่ยงต่อการหกล้มการบาดเจ็บ และอาจมีอายุขัยที่สั้นลงมือของคุณสะท้อนถึงสุขภาพกล้ามเนื้อ โดยรวมหากการจับของคุณอ่อนลงมีโอกาสที่ร่างกายส่วนอื่นๆ ก็เช่นกัน และยิ่งคุณสูญเสียความแข็งแรงมากเท่าไหร่การคงความเป็นอิสระ และความกระฉับกระเฉงก็ยิ่งยากขึ้นข่าวดีคือคุณสามารถสร้างมันขึ้นมาใหม่ได้การออกกำลังกายง่ายๆ เช่นการบีบลูกเทนนิสใช้เครื่องมือบริหารมือ หรือถือน้ำหนักเบาๆสามารถช่วยรักษาความแข็งแรงของการจับ และกล้ามเนื้อของคุณให้แข็งแรงลองทดสอบการจับของคุณตอนนี้ หากการจับมือรู้สึกอ่อนลงกว่า ที่เคยหรือถ้างานประจำวันเริ่มยากขึ้นอย่ามองข้าม เพราะความแข็งแรงที่คุณจับสิ่งของในวันนี้ อาจบอกได้ว่าคุณจะยึดติดกับชีวิตในอนาคตได้ดีแค่ไหน ถ้าคุณยังดูวิดีโอนี้อยู่ และพบว่าข้อมูลนี้มีค่าโปรดคอมเมนต์ หมายเลข 2 ด้านล่างเพื่อบอกให้ฉันรู้ว่าคุณอยู่ที่นี่ และถ้าคุณยังไม่ได้สมัครสมาชิกฉันแนะนำให้คุณสมัคร และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดวิดีโอใดๆไปต่อกันเลย สัญญาณที่ 3 ความสามารถในการยืนขาเดียว การทรงตัวไม่ใช่สิ่งที่คนส่วนใหญ่ คิดถึงจนกว่าพวกเขาจะเริ่มสูญเสียมัน แต่ความสามารถในการยืนขาเดียวได้อย่างน้อย 10 วินาที เป็นหนึ่งในตัวบ่งชี้ ที่แข็งแกร่งที่สุดว่าคุณจะมีชีวิตอยู่นานแค่ไหนนักวิจัย พบว่าผู้ที่มีปัญหาการทรงตัวมีแนวโน้มที่จะหกล้มได้รับบาดเจ็บ และแม้แต่มีอาการสมองเสื่อมในทางกลับกันผู้ที่สามารถรักษาการทรงตัวได้ดีในวัย 70 ปีขึ้นไปมักจะมีชีวิตยืนยาว และมีสุขภาพดีลองนึกถึงสองสตรีสายใจ และนวลจันทร์อายุต้นๆ 70 ปีทั้งคู่สายใจ เป็นคนที่กระฉับกระเฉงเธอเดินทุกวันฝึกโยคะ และสามารถยกขาข้างหนึ่งขึ้นจากพื้นได้หลายวินาที โดยไม่โยกเยกส่วนนวลจันทร์ไม่ได้ใส่ใจเรื่องการทรงตัวมากนักในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเมื่อเธอพยายามยืนขาเดียวเธอเริ่มเสียการทรงตัวทันที ต้องคว้าสิ่งของเพื่อพยุงตัวสิ่งที่นวลจันทร์ไม่รู้คือการสูญเสียการทรงตัวนี้ ไม่ใช่แค่ความไม่สะดวก แต่มันเป็นสัญญาณเตือนว่าการประสานงานความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ และการทำงานของสมองอาจกำลังถดถอยการทรงตัวที่ดีขึ้นอยู่กับขาที่แข็งแรงระบบประสาทที่ว่องไว และสมองที่แข็งแรงหากคุณสังเกตว่าตัวเองสะดุดบ่อยขึ้น รู้สึกไม่มั่นคงเมื่อหมุนตัวเร็วๆ หรือต้องจับกำแพงหรือเฟอร์นิเจอร์ เพื่อพยุงตัวถึงเวลาที่ต้องลงมือทำแล้วข่าวดีคือการทรงตัวสามารถพัฒนาได้การออกกำลังกายง่ายๆ เช่นยืนขาเดียวสัก 2-3 วินาทีในแต่ละวันเดินส้นเท้าชิดปลายเท้า หรือฝึกไทชีเบาๆสามารถช่วยฟื้นฟูความมั่นคงลองทดสอบนี้ตอนนี้ยืนขึ้น และยกขาข้างหนึ่งขึ้นจากพื้นคุณสามารถยืนได้นาน 10 วินาที โดยไม่ลำบากหรือไม่ถ้าไม่อย่าตื่นตระหนก แต่ก็อย่ามองข้าม เพราะยิ่งคุณฝึกการทรงตัวในวันนี้ คุณจะยิ่งแข็งแรงและมั่นคงในอนาคต สัญญาณที่ 4 รูปแบบการนอน การนอนหลับของคุณบอกอะไรได้มากเกี่ยวกับระยะเวลาที่คุณอาจมีชีวิตอยู่การนอนหลับไม่ใช่แค่การพักผ่อน แต่เป็นช่วงเวลาที่ร่างกายซ่อมแซมตัวเองเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน และกำจัดสารพิษออกจากสมองการศึกษา พบว่าผู้ที่มีอายุเกิน 70 ปีที่นอนหลับอย่างสม่ำเสมอ และมีคุณภาพดีมักจะมีชีวิตยืนยาว และมีสุขภาพดีในขณะที่ผู้ที่มีปัญหาการนอนหลับแย่มีความเสี่ยงสูงต่อการสูญเสียความจำโรคหัวใจ และภูมิคุ้มกันที่อ่อนแอลองนึกถึงสองคนสมหวัง และบุญชัยอายุกลางๆ 70 ปีทั้งคู่สมหวังมีเวลานอนที่สม่ำเสมอนอนประมาณ 7 ชั่วโมงต่อคืน และตื่นขึ้นมาด้วยความสดชื่นส่วนบุญชัยนอนหลับไม่สนิทกระสับกระส่ายตื่นหลายครั้งและบางครั้งก็นอนไม่หลับเลยเมื่อเวลาผ่านไปร่างกายของสมหวังยังคงทำงานได้ดีความคิดของเขายังคงคมชัด และระดับพลังงานยังคงมั่นคง แต่บุญชัยเริ่มมีอาการสมองลืมเลือนเหนื่อยในช่วงกลางวัน และความดันโลหิตเปลี่ยนแปลงซึ่งทั้งหมดนี้เชื่อมโยงกับคุณภาพการนอนที่ลดลงหากคุณตื่นบ่อยในตอนกลางคืนนอนหลับยากหรือรู้สึกเหนื่อยล้าแม้ จะนอนนานหลายชั่วโมงอย่ามองข้ามร่างกายของคุณกำลังบอกอะไรบางอย่าง การนอนหลับที่แย่อาจเกี่ยวข้องกับหลายสิ่งเช่นความเครียดอาหารที่ไม่ดีขาดการออกกำลังกายหรือแม้แต่ภาวะสุขภาพที่ยังไม่ได้รับการวินิจฉัยเช่นภาวะหยุดหายใจขณะหลับข่าวดีคือคุณภาพการนอนสามารถปรับปรุงได้การเปลี่ยนแปลงง่ายๆ เช่นลดเวลาการใช้หน้าจอก่อนนอนตั้งตารางเวลานอนให้สม่ำเสมอรับแสงแดดยามเช้า หรือหลีกเลี่ยงอาหารมื้อหนักในตอนกลางคืนสามารถสร้างความแตกต่างได้อย่างมากการนอนหลับไม่ใช่แค่เรื่องของการรู้สึกพักผ่อน แต่เป็นเรื่องของการทำให้ร่างกายและจิตใจทำงานได้ดีที่สุด ดังนั้น คืนนี้จงใส่ใจกับการนอนของคุณหากคุณตื่นขึ้นมาเหนื่อยนอนหลับยากหรือรู้สึกว่ารูปแบบการนอนเปลี่ยนไปในช่วงหลังๆถึงเวลาที่ต้องปรับเปลี่ยนเพราะการนอนหลับที่ดีในวันนี้อาจกำหนดว่าคุณจะแข็งแรง และมีสุขภาพดีในอนาคตได้นานแค่ไหน ถ้าคุณยังดูวิดีโอนี้อยู่และพบว่าข้อมูลนี้มีค่าโปรดคอมเมนต์หมายเลข 4 ด้านล่างเพื่อบอกให้ฉันรู้ว่าคุณอยู่ที่นี่ และถ้าคุณยังไม่ได้สมัครสมาชิกฉันแนะนำให้คุณสมัครและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดวิดีโอใดๆการสนับสนุนของคุณช่วยให้เราสร้างเนื้อหาดีๆเพื่อให้ข้อมูล และสร้างแรงบันดาลใจต่อไปต่อกันเลยสัญญาณที่ 5 ความอยากอาหารและนิสัยการกิน วิธีที่คุณกินหลังจากอายุ 70 ปีเป็นหนึ่งในตัวบ่งชี้ที่แข็งแกร่งที่สุดว่าคุณจะมีชีวิตอยู่นานแค่ไหนความอยากอาหารที่ดีและอาหารที่สมดุลช่วยให้ร่างกายแข็งแรงภูมิคุ้มกันแข็งแกร่ง และระดับพลังงานสูงในทางกลับกันการสูญเสียความอยากอาหารอย่างกระทันหัน หรือนิสัยการกินที่ไม่ดีอาจบ่งบอกถึงปัญหาสุขภาพที่ซ่อนอยู่ และอาจเร่งความชราลองนึกถึงสองสตรีสุมาลีและจันเพ็ญอายุ 74 ปี ทั้งคู่สุมาลีสนุกกับการรับประทานอาหารกินอาหารสด และหลากหลายและรักษาน้ำหนักให้คงที่เธอตั้งตารอการทำอาหารของตัวเองและรู้สึกมีพลังตลอดทั้งวันส่วนจันเพ็ญสังเกตว่าเธอไม่หิวเหมือนเมื่อก่อนเธอข้ามมื้ออาหารพึ่งพาอาหารแปรรูปและน้ำหนักลดลง โดยไม่ได้ตั้งใจในช่วงปีที่ผ่านมาสิ่งที่เธอไม่รู้คือความอยากอาหารที่ลดลงนี้ ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ แต่เป็นสัญญาณเตือนว่าร่างกายของเธออาจดูดซึมสารอาหารได้ไม่ดี ซึ่งอาจทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแอเมแทบอลิซึมช้าลง และส่งผลต่อภูมิคุ้มกันการลดลงของความอยากอาหารในผู้สูงอายุมักเกี่ยวข้องกับปัญหาสุขภาพเช่นปัญหาการย่อยอาหาร การเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน หรือแม้แต่สัญญาณเริ่มต้นของการเสื่อมถอยทางความคิด และเมื่อคุณกินไม่เพียงพอร่างกายจะเริ่มสลายกล้ามเนื้อ ซึ่งนำไปสู่ความอ่อนแอความเปราะบาง และความเสี่ยงที่สูงขึ้นต่อการหกล้ม และเจ็บป่วยหากคุณสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในนิสัยการกินไม่ว่า จะเป็นการรู้สึกอิ่มเร็วเกินไปขาดความสนใจในอาหาร หรือน้ำหนักลดลง โดยไม่ตั้งใจถึงเวลาที่ต้อง ลงมือทำการกินอย่างดีหลังจากอายุ 70 ปี ไม่ใช่แค่เรื่องของการอิ่มท้อง แต่เป็นการให้สารอาหารที่ร่างกายต้องการเพื่อทำงานอย่างถูกต้อง มุ่งเน้นไปที่อาหารที่อุดมด้วยสารอาหารดื่มน้ำให้เพียงพอ และอย่ามองข้ามความอยากอาหารที่ลดลงมันอาจเป็นวิธีที่ร่างกายบอกคุณว่า มีบางอย่างต้องได้รับความสนใจลองถามตัวเองคุณยังสนุกกับมื้ออาหาร หรือไม่คุณได้รับโปรตีนไฟเบอร์ และไขมันดีเพียงพอ เพื่อให้ร่างกายแข็งแรงหรือไม่หรือคุณสังเกตเห็นการลดลงของความอยากอาหาร และระดับพลังงานวิธีที่คุณกินในวันนี้ มีผลโดยตรงต่อความแข็งแรง และความเป็นอิสระของคุณในอนาคต สัญญาณที่ 6 ความสามารถในการจัดการความเครียด วิธีที่คุณจัดการกับความเครียดหลังจากอายุ 70 ปี สามารถบอกอะไรได้มากเกี่ยวกับระยะเวลาที่คุณจะมีชีวิตอยู่ความเครียดเรื้อรังไม่ได้ส่งผลต่ออารมณ์เท่านั้น แต่มันทำให้ภูมิคุ้มกันอ่อนแอเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจ และเร่งความชราในทางกลับกันผู้ที่รู้วิธีจัดการความเครียดอย่างมีประสิทธิภาพมักจะมีสุขภาพดีกระฉับกระเฉงและจิตใจที่คมชัดในวัยชราลองนึกถึงสมศักดิ์ และประดิษฐ์อายุ 76 ปีทั้งคู่สมศักดิ์เผชิญกับความท้าทายเหมือนคนอื่นๆ เช่นค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดปัญหาสุขภาพ หรือเรื่องครอบครัว แต่เขาเรียนรู้ที่จะจัดการด้วยความใจเย็น และมั่นคงเขาฝึกการหายใจลึกๆ มีส่วนร่วมในสังคม และไม่จมอยู่กับปัญหานานเกินไป ส่วนประดิษฐ์ยึดติดกับความเครียดเขากังวลเกี่ยวกับสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมรู้สึกท่วมท้นกับความผิดหวังเล็กๆ น้อยๆ และมักติดอยู่ในรูปแบบความคิดเชิงลบเมื่อเวลาผ่านไปความเครียดที่สะสมนี้ เริ่มส่งผลต่อร่างกายความดันโลหิตของเขาสูงขึ้นการนอนหลับแย่ลง และระดับพลังงานลดลงความเครียดระยะยาวกระตุ้นการอักเสบในร่างกายซึ่งเชื่อมโยงกับโรคที่เกี่ยวข้องกับอายุเกือบทุกโรค ตั้งแต่โรคอัลไซเมอร์ไปจนถึงโรคหัวใจหากคุณรู้สึกตึงเครียดหงุดหงิด หรือหมดพลังทางอารมณ์บ่อยครั้งอย่ามองข้ามการหาวิธีจัดการความเครียดไม่ว่า จะผ่านการฝึกสติการออกกำลังกายการหายใจลึกๆ หรือแม้แต่การหัวเราะสามารถเพิ่มอายุของคุณได้ลองถามตัวเอง เมื่อเผชิญกับความท้าทายคุณปรับตัว และก้าวต่อไปหรือคุณยึดติดกับความกังวล และปล่อยให้ความเครียด ควบคุมความสามารถในการสงบสติอารมณ์หาทางออก และมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่คุณควบคุมได้ไม่เพียงแต่ดีต่อจิตใจ แต่ยังเป็นปัจจัยสำคัญในระยะเวลา และคุณภาพชีวิตของคุณ ถ้าคุณยังดูวิดีโอนี้อยู่และพบว่าข้อมูลนี้มีค่าโปรดคอมเมนต์หมายเลข 6 ด้านล่างเพื่อบอกให้ฉันรู้ว่าคุณอยู่ที่นี่ และถ้าคุณยังไม่ได้สมัครสมาชิกฉันแนะนำให้คุณสมัคร และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดวิดีโอใดๆการสนับสนุนของคุณช่วยให้เราสร้างเนื้อหาดีๆ เพื่อให้ข้อมูล และสร้างแรงบันดาลใจต่อไปต่อกันเลย สัญญาณที่ 7 ความสัมพันธ์ทางสังคม ความแข็งแกร่งของความสัมพันธ์ของคุณอาจเป็นหนึ่งในตัวบ่งชี้ ที่ชัดเจนที่สุดว่าคุณจะมีชีวิตอยู่นานแค่ไหนหลังจากอายุ 70 ปีการศึกษา พบว่า ผู้ที่มีความสัมพันธ์ทางสังคมที่แข็งแกร่งไม่ว่า จะผ่านมิตรภาพครอบครัว หรือการมีส่วนร่วมในชุมชนมักจะมีชีวิตยืนยาว และมีสุขภาพดีในทางกลับกันความเหงาเชื่อมโยงกับความเสี่ยงที่สูงขึ้นต่อโรคหัวใจภาวะ ซึมเศร้าการเสื่อมถอยทางความคิด และการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรลองนึกถึงสองสตรีสุจินดา และนงลักษณ์อายุ 78 ปีทั้งคู่สุจินดามีชีวิตทางสังคมที่กระฉับกระเฉง เธอติดต่อกับเพื่อนเก่าเข้าร่วมชมรมอ่านหนังสือในท้องถิ่น และสนุกกับการใช้เวลากับครอบครัวเธอ ตั้งตารอการสนทนาหัวเราะบ่อยๆ และรู้สึกถึงความผูกพันกับคนรอบตัว ส่วนนงลักษณ์ใช้เวลาส่วนใหญ่เพียงลำพังเธอขาดการติดต่อกับเพื่อนหลายคนในช่วงหลายปีที่ผ่านมา และถึงแม้จะมีครอบครัวเธอ ก็ไม่ค่อยติดต่อเมื่อเดือนผ่านไปเธอเริ่มรู้สึกโดดเดี่ยวอารมณ์ของเธอแย่ลง และสุขภาพ โดยรวมเริ่มแย่ลงการเชื่อมต่อกับมนุษย์ไม่ใช่แค่การสนับสนุนทางอารมณ์แต่มีบทบาท โดยตรงต่อสุขภาพร่างกายเมื่อคุณมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น สมองของคุณจะยังคงกระฉับกระเฉงระดับความเครียดลดลง และร่างกายปล่อยสารเคมีที่ส่งเสริมความเป็นอยู่ที่ดีหากคุณพบว่าตัวเองถอนตัวจากกิจกรรมทางสังคมหลีกเลี่ยงการโทรศัพท์ หรือใช้เวลาอยู่คนเดียวมากกว่าปกติ ถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแปลงการรักษาความสัมพันธ์ไม่จำเป็นต้องอยู่ท่ามกลางผู้คนตลอดเวลาแม้ แต่ความพยายามเล็กๆ เช่นการติดต่อเพื่อนเก่า เข้าร่วมกลุ่มที่มีความสนใจร่วมกัน หรือสร้างนิสัยในการสนทนาที่มีความหมายสามารถสร้างความแตกต่างได้ เพราะความสัมพันธ์ที่คุณดูแลในวันนี้ ไม่เพียงนำความสุขมาให้ แต่ยังช่วยให้คุณมีสุขภาพดี และมีชีวิตยืนยาวในอนาคต ความคิดสุดท้าย ตอนนี้คุณรู้จัก7สัญญาณนี้แล้วลองใช้เวลาสักครู่เพื่อไตร่ตรองว่าคุณอยู่ในจุดไหนคุณกำลังก้าวผ่านชีวิตด้วยความแข็งแกร่ง และความมั่นใจ หรือคุณสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆที่อาจเป็นสัญญาณเตือนข่าวดีคือปัจจัยส่วนใหญ่ เช่นความเร็วในการเดินความแข็งแรงของการจับการทรงตัวคุณภาพการนอนนิสัยการกินระดับความเครียด และความสัมพันธ์ทางสังคมเป็น สิ่งที่คุณสามารถปรับปรุงได้อนาคตของคุณไม่ได้ถูกกำหนดไว้ และตัวเลือกที่คุณทำในวันนี้ สามารถส่งผลกระทบอย่างมากต่อจำนวนปีที่คุณมีข้างหน้า หากคุณรู้จักพื้นที่ที่ต้องปรับปรุงอย่ารอให้แพทย์บอกว่า ถึงเวลาต้องเปลี่ยนแปลงเริ่มเลยเดินมากขึ้นเสริมสร้างกล้ามเนื้อ จัดลำดับความสำคัญของการนอนหลับที่ดีรักษาความสัมพันธ์ และหาวิธีจัดการความเครียดเป้าหมายไม่ใช่แค่การมีชีวิตยืนยาว แต่เป็นการมีชีวิตที่ดีขึ้น เพราะสุดท้ายแล้วความยืนยาวไม่ใช่แค่เรื่องของจำนวนปีที่เหลืออยู่แต่เป็นคุณภาพชีวิตที่คุณ สัมผัสในปีเหล่านั้นขอบคุณที่เข้าร่วมกับเราวันนี้ เราอยากได้ยินจากคุณ แสดงความคิดเห็นด้านล่างและแชร์สิ่งหนึ่งที่คุณเรียนรู้ในวันนี้ และวิธีที่คุณวางแผนจะใช้มันในชีวิตของคุณความคิดเห็นของคุณสำคัญสำหรับเรา ดังนั้นอย่าลังเลที่จะแบ่งปันการอ่านความคิดเห็นของคุณให้แรงจูงใจ และกำลังใจแก่เราหากคุณสนุกกับวิดีโอนี้ และพบว่ามันมีประโยชน์โปรดกดไลค์สมัครสมาชิก และแชร์การสนับสนุนของคุณช่วยให้เราสร้างเนื้อหาดีๆ เพื่อให้ข้อมูล และสร้างแรงบันดาลใจต่อไปขอบคุณที่รับชม และเราหวังว่าจะได้พบคุณในวิดีโอถัดไป